สบายดีพี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนนะจ้ามื้อนี้อ้นสิมา ตำมะหุ่งแล้วพี่น้อง อ้นสิมาโชว์ฝีมือตำมะหุ่งเปลี่ยนเบาแพนพี่น้องมื้อนี้ อ่าตำมะหุ่งปิ้งไก่เลยจ้า อ่า คลิปกินดูได้ที่ช่อง น้องนัดพ่อหวันแม่น้อยเด้อจ้า ก็อ้นสิ โชว์ฝีมือตำมะหุ่งวิธีตำมะหุ่งของอ้นเด้อพี่น้องสูตรของอ้นให้พี่น้อง เบิ่งพี่น้องเห็นว่าใส่หยัง มีหยังแหน่เด้อจ้า เดี๋ยวลอกกาบมันออกก่อนพี่น้องเพราะว่าเราบ่เอากาบมันออกนี่ เราต้องออกให้หมดพี่น้องมันสิขม ถ้าเอากาบออกบ่หมดมันสิขมเด้อจ้า เอากาบออกมาเราก็ไปล้างพี่น้อง ล้างเอายางมันออก ตำหุ่งนี่ก็กินหลายก็บ่ดีเด้อจ้ะพี่น้อง กินหลายก็ พยาธิยิงเฮานะพี่น้อง ผู้ใดเป็นผู้หญิงอาจจะฮู้
สบายดีจ้าพี่น้อง
อ้นก็ปอกกาบแล้วล่ะพี่น้องอ้นก็ล้าง ล้างแล้วอ้นก็จะเอามาพักเด้อพี่น้องเด้อ ผัก คันเฮาผักเอาแบบนี้เฮาไปตำให้มันแซ่บพี่น้อง คันเฮาอันเอาอันมีดสองคมเฮาซอยซอยเอาอะ บ่แซ่บเด้อพี่น้องเด้อบ่คือเฮาผักเอาเฮาผักเอาเนี่ยแซ่บกว่า ผักตะกี้ฮะอ้นกับผักมะหุ่งกับผักบ่เป็นนะพี่น้องเอ้ย ยำมะหุ่งนี่เฮ็ดหยังก็บ่เป็น มาเป็นน่ะไปอยู่นำเจ๊ติ๋ม อยู่นำเจ๊ติ๋มแหละ มะหุ่งหมดลูกค้ามาซื้อตำมะหุ่ง เจ๊ติ๋มเพิ่นบ่อยู่ก็เลยได้จำเป็นได้ผักเอง ก็เส้นก็บ่งามเลยพี่น้องคลอนคอนแคน แต่ บางคนก็มักตอนโคโลคะเลเด้อพี่น้อง บางคนก็มักตอนแรกๆตำมะหุ่ง เป็นอันเฮ็ดหันเฮ็ดนี่อัน ก็ย้อนไปอยู่นำเจติมพี่น้อง ไปอยู่นำเจติมแล้วก็เฮ็ดหันเฮ็ดนี่ก็เป็นหมด กับขอบกับข้าว ตำบักหุ่งก็ตำบ่แซ่บ บ่ฮู้ว่าต้องใส่แบบใดกะแบบใดมันจึงแซ่บจึงพอดีพี่น้อง แต่ตอนนี้เรา ฮู้แล้ว ตอนใหญ่เราก็เอามีดซอยพี่น้อง ตอนหุ่งพี่น้อง ผักต่อ มะฮุ่งอ้นกับผักแล้วเรียบร้อยเลยพี่น้อง ตอนมะฮุ่งของอ้นนะจ้านี่อ้นก็สิมาตำนะจ้ามันนี้ เราก็ทำการตำนะจ้าพี่น้องเอามาเผ็ดใส่ เผ็ดเผ็ดเผ็ดพี่น้อง แต่ว่าอ้นจะบ่ปานใดเด้อพี่น้องกินเผ็ดเพราะว่า ยามหนาวแล้วปากแตกพี่น้องซบแตก แฮงกินแฮงเผ็ดแฮงแสบเลยพี่น้องเลย ใส่เผ็ดหลายๆพี่น้อง ใส่เผ็ดหลายๆ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนะจ้าพี่น้องว่าจะขู่ทุกคนถ้าเม่นใดอ้นตอบสายขอโทษขออภัยนะจ้าอ้นสิไหลเข้าไปตอบมืด ผู้เม่นนะจ้าอ้นสิพยายามตอบเม่น เอฟ ซี ให้ได้ไวที่สุดนะจ้า ตำบักหุ่งพี่น้องเผ็ดๆ พอสำนี้พี่น้องสำนี้กับเผ็ดหลายแล้ว ใส่กระเทียมนะจ้าพี่น้อง ใส่กระเทียม ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลนะจ้า ใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่แป้งนัวด้วยจ้า มันก็สิใส่กะปิเด้อพี่น้องใส่กะปิน้อยหนึง พอมีรสชาติ มันก็สิทำการตำเลยจ้าบัดนี้ ตำให้เผ็ด กระเทียมมันหมุนพี่น้องให้มันแหลกก่อน ตำให้มันแหลกๆ อันนี้คือสูตรของสาวอ้นเลยพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดมัก ผู้ใดบ่มักกะ ติชมได้เด้อพี่น้องเด้อติชมได้ติ ติชมได้
กินข้าวได้ ทางนั้นทางนั้นกินข้าวเพลนเด้อ ล้างมือมากินข้าว
วันนี้ก็สิมาใส่ มักเล่นเด้อจ้ะพี่น้อง
โอ้สาว อ้นเห็ดแซ่บๆเด้อสาวอ้น
แซ่บอยู่แล้ว
อืมตัวเนาะ แดงของต่องเนาะ
แม่นใส่มักเล่น
สูตรสาวอ้นนะจ๊ะพี่น้องเด้อ หมักกอกเด้อจ้ะพี่น้อง
ใส่มะกอก จังนัว ใส่มะนาว
แม่นเลย นาวใส่ละลาย
ใส่มะนาว
โอ้สาวอ้นเห็ดไปจะแซ่บนะพี่น้องเด้อ น้องนัท ถ้ากินข้าวบ่
สบายดีจ้า อากินข้าวหิวข้าวแล้วพี่น้อง
ถ้ากินเดี๋ยวเนาะถ้าข้าวเดียวอัน น้ำปลาร้าได้พี่น้อง มังหุงเป็น เป็นซ้ำพี่น้องเลย มังหุงกันเนาะคนเนาะ
อืม
บ่พอเพราะน้ำปลาร้าพออยู่บ่ อืมมึงซิมึงเนาะ น้ำลายแตกเด้ เป็นไดอ้น ไปว่าแล้ว
มันจาง
สองบ่วงพุ่น
มันจะเค็มเนาะอืม
บ่ มันอยากเค็มบ่ เบิ่งเบิ่งลองแกะมึงเนาะเบิ่ง อยากอ่ะ อืมแซ่บหลายพี่น้อง เอามาหุงลงเลยเนาะ บ่อยากสมเด้อนางเด้อค่อยว่า
เดี๋ยวหยวกก่อน หยวกก่อน
ใส่มังนาวอีกรส นัวนี่แซ่บจังซี่เลยแซ่บนี่
แซ่บบ่
แซ่บคักเลย สาวอ้นกับลุกขึ้นมาเลยจ้ะพี่น้อง
บ่สบายไข้
ฟื้นแล้วบ่
บ่สบาย
บ่สบายนี่นี่นี่กินเผ็ดๆนี่ใส่ให้มันจังส่วง อืม สีสัน
ไปลองเห็ดเดิงเด้อพี่น้องก็สูตรสะอ้นน้อยเลยนี่
สุดยอดแล้วเนาะ เอาลงขังนะอืม น้ำลายแตกเลยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งหน้าผู้ตั้มด้วยจ้ะพี่น้อง
หน้าผู้ตั้มก็
<laughs> หน้าผู้ตั้มก็เซ
สิอาบน้ำพี่น้อง
กำลังสิอาบน้ำเนาะ
เราสิไปอาบน้ำซะหน่อยชวนกินตำส้มกินตำส้มก่อนนะจ้า
กินกับข้าวกันแล้ว ครับอ้น ตำแซ่บๆ
<laughs> ตำแซ่บๆสบายดีพี่น้อง
อืมซิมสว่าอ้น
ใส่ปลาแดกยังบ่ได้หยวกใส่ปลาหยวกก่อนมัน
อืมแซ่บนะ บอกเขาล้างมือแม่พวกนั้นไหม
ขอส่งด้วย โอเค
กินข้าวได้ หิวข้าวเลยเนาะอะไรกันเนาะ
แต่ปุ๊กเพิ่นอยู่หักยันเพิ่น
ปลาตัว เป็นอะไรอ้นส่วงบ่ <laughs> เบิ่งข่าว
เค็ม
เพชร
แต่ว่าปากข่อยมันซื่อๆอยู่แล้ว
เออเราเราสิ
อืมจ้าพี่น้อง
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ๊ะพี่น้องสบายดีพี่น้อง
ลาไปก่อนนะจ้าบ๊ายบาย